ไม่ได้กินข้าวมาเป็น5วันละ10แล้ว เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ31แฟรงค์เนี่ยประมาณ1,000บาทกินถึงพรุ่งนี้นะ
Vor Zentrum. Bei dieser Haltestelle endet diese Fahrt. Wir bitten Sie, das Fahrzeug zu verlassen.
ได้เดินกลับไงเนี่ย
เดินกลับ
ไปไม่ถูกจุด
ดอกไม้สวยๆดีจะได้ถ่ายนี่ด้วย
ถือดอกไม้สวยพอดี
ดอกไม้สวยๆระวังอ่ะสวยมากเลย ที่นี่เขาให้อ่ะน่ารักดี
เนี่ยส้มอย่างเงี้ย
เนี่ย เปลี่ยนสีแล้ว
ถือต้นนั้นดิ
ฮะนู่นอ่ะสีเข้มเลย
เหลืองเลย เดินเล่น ถึงที่ได้ยัง
อันนี้ไม่แน่ใจ
เดิน เงียบมาก
แม่ของ คนเยอะเลยอ่ะ อาหารไทย
ไปดูกันไหม ร้านเต็มที่แล้ว
โอ้โหคนเยอะเลยอ่ะ
ตามเวลาสิ อยากกินไปดูกันไหม
ไปดูกัน แม่โขง
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับ ตอนนี้
รถเมล์มาปล่อยทิ้งไว้ตรงโน้นเลยต้องเดินมาเจอร้านนี้แม่โขง
แลนด์แม่โขงนะครับ อยู่ที่ฮอใช่ไหม
ใช่
อยู่ที่ฮอ
รถเมล์เรามาทิ้งไม่ได้กินข้าว
ก็เลย <laughs> ไม่ได้กินข้าวมานานละ ก็เลยมาอยู่ที่แม่โขงอาหารไทย
พระเจ้าให้
ประจายมาที่เนี่ย
ไม่ต้องไปเจอ
มีผัดซีอิ๊วด้วย ไอ้ผัดไทย แกงเขียวหวาน แล้วก็มี คิดถึงมากเลยเนี่ย เอาแบบเผ็ดๆเลยครับ
เอาเผ็ด
<laughs> ไม่ได้กินมานานแล้ว
ขายดีมาก
เอาเผ็ดเลยอ่ะ มีอะไรบ้างครับ
อ๋อนี่ก็
อ๋อ เอาสองอย่างนะครับ
เอาสองอย่าง
เอากลับบ้านครับ กลับบ้านครับ บ้านอยู่แถวนี้เองต้องเดินกลับ
รถเมล์ปล่อยทิ้ง
รถไม่ปล่อยทิ้งอ่ะ
มาผิดสาย
ผิดสายครับ
เขา
ก็ดีนะเจอร้านอาหารไทยเลย
ได้กินข้าวพอดี
ครับ
ไอเอากะหรี่ดีกว่าแกงกะหรี่
ไม่ได้กินข้าวมาเป็น5วันละ10แล้ว เจอแต่ขนมปัง
โอ้
ค่ะโอ้ดีใจ ครับ
ของแดดเดี๋ยวไอเอาอีกอันหนึ่ง
ได้ได้
เหมา
เอาเหมาเลย
ขายดีมาก
ขายดีมากเลย
แน่น แน่นมากลูกค้า เดี๋ยวจะได้ ดูในบล็อกก็ได้มาทาน
<laughs>
อีกกล่องหนึ่งเอาแกงอันนั้นมัสมั่นหรือเปล่าคะ
มัสมั่น
เอามัสมั่นกับ
อ๋อ
เปรี้ยวหวานนะคะ
<laughs> คนละเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ <laughs> ต้องการคนล้างบอกได้นะครับ <laughs> ล้างจาน อ๋อ
กุ้ง
อืม เป็นกุ้ง
สุกไป
อืม
เปรี้ยวหวาน
อืม
ข้าวหม้อเบ้อเร่อ
อืม ขายดีมากเลยนะ
มีที่กินแล้ว
อืม 31นะครับ
มีหนึ่งไหม
มีเดี๋ยว 50นะครับ ขอเป็นหนึ่งแฟงไปอะไรนะเข้าห้องน้ำหายหักเป็นเหรียญหนึ่งแฟงครับ เอาใช้บัตรใช่ไหมครับ บางทีก็เป็นเหรียญนะฮะ อ๋อ ครับ ได้ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ครับ
31โอเค
ขอบคุณมากครับ ครับ โชคดีครับ ได้แล้วนะครับ อาหารไทย อาหารไทยที่ร้าน แม่ของ แม่ของ อยู่ที่ฮอฟ
ที่ถนนฮอ
จันทอนฮอฟ
ฮอฟ สังเกตง่ายๆมาถึงวงเวียนสวยๆอันที่สองก็
อืม อืม
ลง
ใช่ ได้31 31นี้เท่าไหร่อ่ะ
พัน
เป็นพัน
ประมาณ 1,000
1,100
พันหน่อยๆแต่มันดูเยอะมากเลยนะ
เออ เออ
ถ้าคนกินน้อยๆเขากินได้ 2-3 มื้อ
เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ 31 แฟรงค์เนี่ยประมาณ1,100 บาท กินถึงพรุ่งนี้นะ <laughs> ถ้าเราไม่ได้ลงตรงนั้นไม่เจอ
ไม่ได้เจอไม่ได้กินอีก
เออ อันนี้นะเหมือนทีด้าเลยไอ้หลังอ่ะ
ขายดีมากเลย
ไอ้หน้าก็เหมือนทีด้าหลังก็เหมือนทีด้า เออ อ๋อเรโน่เหรอ
ป้ารีบพุ่งมาเลย
เออใช่เรโน่ซิ่งเลยป้า
ซิ่งเลย
เท่มากเลย มี <laughs> เด็กแว้นเด็กแว้น
มีเพลงด้วย แว้นแต่เด็ก
<laughs> โอ้แข่งกัน
ไอคนนั้นแซงได้เว้ย
ฮะ
ไอคนนั้นแซงไอตัวเล็กแซงได้
เออเออ
เพราะไอตัวใหญ่มัวแต่ปล่อยมือ
อืม โอ้ กำลังเปลี่ยนสี ใบไม้อะครับใบไม้เปลี่ยนสี มีแต่ฝน ฝนตก
แค่ฝนยังไม่ไหวเลยหนาว ออกตัวบา
โอ้ดูตึกเนี้ยดิ อย่าเพิ่งตก กำลังตกแรง ลมก็ไม่มี
มีแต่ชุดกันฝน
แสดงนี่ซักผ้าเลย
ใช่แล้ว
เออ เฉพาะไอ้เนี่ยเสื้อ ถึงแล้วเนี่ย อันนี้ปิลาตุสแล้วกำลังแอบอยู่ น้ำตรงนี้ไม่สวย สีน้ำตาลหรือว่ามันฝนตกอ่ะ
สีนี่แหละ
ฮะ
มาจากภูเขา
ภูเขา น้ำจากภูเขาแหละ
ฝนบนภูเขา
ถ้าขึ้นพิลาตุสเนี่ยหมดสิทธิ์เลย ไม่เห็นอะไรเลย มันมีเมฆบังเยอะเลย <laughs> ซิ่งกันหมดเลย ฮะ อันนี้เป็นอะไรของเขาไทยวัสดุ <laughs> โฮมมาร์ท <laughs> เออ อันนี้มันมี circus ไง วันที่14ถึง20 25วันนี้ก็มีดิ
ดูกันไหม
เออ <laughs> น่าสนใจนะ
ทำไมเล่นตอนเย็นๆนี่
เออ ใช่
รู้ที่ไหน
ถึงแล้ว ละครสัตว์
ไม่ได้ดูกันง่ายๆนะจ๊ะ
เออ
ต้องยกมา
เออ
เอาไหมกิจกรรม
น่าสนใจ มันมีกี่โมงบ้างต้องดูก่อน
ชื่ออะไรนะ
มนตรีมนตรี <laughs> ไม่ใช่มนตรีนะ
สายลม มีรถด้วย
ถึงแล้วที่พักของเรานะครับ ตรงนี้ เป็นถังขยะสำหรับกระดาษ อันนี้กระดาษแข็ง อันนี้สำหรับอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็เปิดก็ต้องใช้ แอปนี้นะครับ ต้องดึง เสร็จแล้วก็
อัตโนมัติ
อัตโนมัติมันเป็นเซ็นเซอร์ เสร็จแล้วก็ ต้องใช้เหมือนกันตรงนี้แอป ถ้าไม่มีแอปนี้นะครับ <laughs> ก็ขึ้นไม่ได้ สำคัญมาก ต้องเปิดบลูทูธด้วย มาแล้ว บางทีก็นานหน่อย เพราะว่ามีแขกเยอะ
เพราะว่ากว่าจะกดลิฟต์ได้แล้ว
เสร็จแล้วก็ กดตรงนี้ แล้วก็กด2กด2ถ้าไม่มีแอปก็กดไม่ได้
ไม่ได้
แต่ขึ้นบันไดได้ <laughs> สบาย
งงไหม กำลังทำอยู่ ยากนิดนึงแต่ว่ามันจะยากช่วงแรกแต่ถ้า ครั้งแรกทำได้แล้วก็สบายมาก
แล้วก็ชั้น2ของเขาก็คือชั้น3อะครับ ก็เหมือนกัน ตอนแรกก็ยากนิดนึง ต้องวางนี่ครับ อ้าวเอาใหม่ลองทีหนึ่ง
ได้แล้ว
ได้ละ
รู้จักแหละ ตอนแรกที่น้องเบนไม่รู้
เออ ถึงแล้วนะครับ
อาหารไทย31ฟรัง
ประมาณเท่าไหร่
น่าจะประมาณ 1,100ลองดูซิว่า
1,000 บาท รู้ ดูสิ1,000 บาทได้อะไรมาบ้าง
ที่ร้านพี่เขาให้อะไรมาบ้างตะแดน
อ๋อ
วอ นี่
เยอะมากเลย
นี่กินกันกี่คนคะเนี่ย
กินคนเดียวสองมื้อแน่นอนไม่หมด
โอ้ยเยอะมากเลยอันนี้เป็น
<laughs> ก็คุ้มนะครับ
น่าจะเป็นปลา
น่าจะเป็นปลา
แล้วก็อันนี้มัสมั่นแล้วก็มีน้ำพริกเปรี้ยวหวานพี่เขาเห็นเราเป็นคนไทยเขาทำน้ำปลาพริกมาให้เยอะมากน่ารักมากมาก
มัสมั่น เออน่ารักมากเลยอ่ะ เขาให้มาด้วยพริกไม่ได้กินมานานแล้ว
หิวเผ็ด
<laughs> อาหารเผ็ดๆอ่ะ
หลายวันแล้วอันนี้ของคุณอะไรคะโอ้
ได้
ผัดกะเพรา
เยอะเหมือนกัน
ผัดกะเพราแล้วก็เนื้อผัดกะเพราเนื้อบอกพี่เขาบอกเอาเผ็ดพี่เลยสั่งมาให้เต็มที่
เนื้อ อืม เออ
เอาละค่ะ
เอาละครับ
ถึงเวลามัมมัม
มาบุกเลย
บุกเลย หิวจัดเดี๋ยวก่อน
<laughs> หิวมาก
ถ้าทางจะกินไม่หมด
เช้านี้นะครับ
แบ่งข้าวไว้
วันนี้ลงทางถ้า
นี่ วันนี้หลงทางเลยได้เจอร้านอาหารไทยที่แบบ take away แล้วให้เยอะมาก
อืม
ถ้าไม่หลงทางอดกิน
โอเค
กินคุกเหมือนเดิม โอเคค่ะ
โอเคครับ ทานข้าว
ทานข้าวกันนะคะ